สวัสดีครับได้เวลาของ Thailand Connect นะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อยู่กับผมอรรถเศรษฐ์โรจน์รัตนโอภาสและอาจารย์วิโรจน์อาลีนะครับสวัสดีครับอาจารย์วิโรจน์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณหมีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานคุยกับอาจารย์วิโรจน์ทิ้งไว้อย่างมีเรื่องของทาง BOI ที่เมื่อวานนี้บอกว่ามีการขอเม็ดเงินลงทุนเข้ามาเนี่ย
ครับผม ครับผม
หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบอกโอ้สูงที่สุดตั้งแต่มีการตั้ง
ครับผม ตั้งแต่ประวัติการเลยใช่ครับ
บีโอไอมาเลยสูงเป็นประวัติการณ์เลยเดี๋ยววันนี้มีประเด็นต่อเนื่องด้วย
ครับผม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งประเด็นหนึ่งวันนี้เป็นประเด็นใหญ่เพราะว่ามีการวิเคราะห์ออกมามุมมองน่าสนใจนะครับอาจารย์เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมของบ้านเรา
ใช่ฮะ
แล้วบอกว่าเสี่ยงถดถอย
มีสิบอุตสาหกรรม
สิบอุตสาหกรรมครับ
นะครับที่จะถดถอยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยนะครับ ผลการสำรวจแนวโน้มอุตสาหกรรมนะครับของปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอทเนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบแปด กลุ่มนะฮะ มี ยี่สิบสาม
ฮะ
กลุ่มอุตสาหกรรมที่คาดว่าแนวโน้มจะทรงตัวนะ
ครับ
สิบห้า กลุ่มอุตสาหกรรมที่คาดว่าแนวโน้มจะขยายตัวดีขึ้น เดี๋ยวเรามี นอกเหนือจาก
รายละเอียดครับ
บอกว่าใครแย่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีบอกว่าใครดีด้วยนะฮะ
ฮะ
และสิ่งอุตสาหอีกสิบกลุ่มอุตสาหกรรมที่คาดว่า
อ่า
มีแนวโน้มหดตัวนะครับ
อ่า
เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะฮะ
ครับก็จากทั้งหมด สี่สิบแปดเนี่ยมี ยี่สิบสาม ที่ยังทรงตัว
ครับผม
สิบห้าที่ดีขึ้นแล้วก็ สิบ ที่น่าจะหดตัวลง
นะฮะ อันแรกนี่น่าเป็นกังวลเหมือนกันคือยาง นะฮะ ก็เป็นสินค้าเกษตรนะครับ
อันนี้ที่ ครับอันนี้ที่หดตัวนะอาจารย์เรื่องแรกเลยคือยาง
ที่หดตัวครับผม ยางเลยนะครับ
ครับ
ก็เป็นสินค้าเกษตรที่ปลูกกันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคใต้นะครับ
ครับ
ก็มีแรงกดดันนะฮะ
ฮะ
อันนี้ก็อาจจะเกิดจาก supply ในประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
สองฮะเฟอร์นิเจอร์นะครับสามเซรามิก
อืม
สี่แก้วและกระจก ห้าเครื่องนึ่งห่มนะฮะ หกเครื่องจักรและระบบอัตโนมัติ เจ็ดโรงกลั่นและปิโตรเคมี เมื่อก่อนปิโตรเคมีนี่พระเอกเลย
อืม
นะฮะ อันนี้มีผลกระทบแล้วนะครับ แปดเกรไนต์และหินอ่อน
ครับ
เก้าผู้ผลิตเครื่องมือแพทย์ แล้วก็สิบอลูมิเนียม
ครับ
นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งอุตสาหกรรมที่เขามองดูแล้วในปี หกเก้า เนี่ยน่าจะมีแนวโน้มนะครับหดตัวนะฮะ
ครับ
โดยปัจจัยนะครับที่ทำให้หดตัวนะฮะ ก็ เป็นปัจจัยภายนอกนะครับส่วนหนึ่งนะฮะก็คือ ปัจจัยจาก แรงกดดันนะฮะจากมาตรการภาษีและมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีนะครับจากสหรัฐนะฮะซึ่งมีการแข่งขันนอกจากนี้ก็มีการแข่งขันในตลาด
ครับ
คู่ค้านะครับอย่างรุนแรงพูดง่ายก็คือว่ามีตัวละครมีตัวเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ่า
แล้วก็มีความเสี่ยงจากปัญหาภูมิรัฐศาสตร์และสถานการณ์ความไม่แน่นอนต่างๆนะครับก็ทำให้ส่งผลกระทบทำให้สิบอุตสาหกรรมเหล่านี้ได้รับผลกระทบ
ครับ อืม
ไปในด้านลบ
ครับงั้นสิ่งที่เราพอจะทำได้ควรที่จะเตรียมพร้อมไว้เพื่อรับมือเนี่ยมีอะไรที่รัฐบาลโดยเฉพาะรัฐบาลหน้าที่จะเข้ามาต้องทำ
นะฮะ นะฮะก็เห็นเขาก็มองกันนะครับว่าอยากจะให้ช่วยการขยายตัวนะครับเศรษฐกิจภายในแล้วก็มีการทำเศรษฐกิจภายนอกนะครับเศรษฐกิจภายนอกก็แน่นอนการหาตลาดใหม่การทำ เอฟ ที เอ ต่างๆนะครับรวมไปถึงค่าเงินด้วย
ครับ
นะฮะตรงนี้ก็จะส่งผลกระทบในทางบวกนะครับส่วนปัจจัยภายในนะครับก็มีอยู่หลากหลายมาตรการด้วยกันนะครับไม่ว่าการทำให้มีการฟื้นตัวของกำลังซื้อและขยายตัวของภาคการท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับการเร่งเบิกจ่ายงบลงทุนภาครัฐให้เป็นไปตามเป้าหมายและแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นนะครับมาตรการส่งเสริมการลงทุนที่เอื้อต่อการ เพิ่มสัดส่วนนะครับในการใช้วัตถุดิบภายในประเทศเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์มาปรับใช้ในกระบวนการการผลิตและการลงทุนด้านพลังงานหมุนเวียนในโรงงานอุตสาหกรรมอันนี้ก็จะเป็น
ครับ อืม ครับ
ทิศทางนะครับที่รู้สึกว่ามันจะต้องมีการปรับตัวภายในเพื่อส่งผลกระทบให้ปัจจัยลบต่างๆเนี่ยก็ได้รับผลอานิสงส์ที่เป็นบวกนะครับ
อืม ครับบางส่วนสามารถที่จะเริ่มขยับขับเคลื่อนได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะบางส่วนยังคงต้องรอรัฐบาลใหม่อย่างเรื่องของงบประมาณอย่างเงี้ย
ครับผมอันนี้ต้องรอ
งบลงทุนภาครัฐ
ต้องรอรัฐบาลใหม่
ครับ
นะครับ
อืมส่วนต่างประเทศอาจารย์ก็ว่าไปแล้วนะครับเรื่องของเอ่อสงครามการค้าอะไรต่างๆนะฮะ
นะฮะ นะฮะแต่ก็ยังมีสิบอุตสาหกรรมนะครับยังมีอีกนะฮะ
ครับ
สิบห้าขออภัยนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมที่จะปรับตัวดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เปิดเผยโดยประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณเกรียงไกร
ที่ ครับ
เทียนนุกูลนะครับสิบห้าอุตสาหกรรมที่จะขยายตัวมีอะไรบ้างนะครับก็คือมี
ครับ
ต่อเรือซ่อมเรือนะครับอุตสาหกรรมน้ำตาลอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอันนี้โตได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับยังมีกลุ่มยาผลิตภัณฑ์อาหารนะครับเครื่องปรับอากาศการบินอวกาศน้ำมันปาล์มรองเท้า เครื่องสำอางนะครับการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเนี่ยโตอีก หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ส่วนอาหารและเครื่องดื่มนะครับการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์เครื่องจักรการเกษตรชิ้นส่วนและอะไหล่ยานยนต์โต หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับยังทรงตัวไม่ว่าจะเป็นพลาสติกเหล็กสิ่งทอหรือเทคโนโลยีชีวภาพ
ครับ อืม
นะฮะ เออนี่ก็น่าสนใจทีเดียวพวกนี้ได้รับอานิสงส์เป็นบวก
ครับ
นะครับ
อืมอ่าถือว่าอ่าถ้ามองเอาแค่ตัวเลขแค่นี้คือกลุ่มที่เป็นบวกเนี่ยเยอะกว่าที่หดตัวนะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
อ่า นะ
นะฮะ
ส่วนการส่งออกครับการส่งออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทีนี้มีมุมมองของทางด้าน คุณธนากรเกษตรสุวรรณนะอาจารย์ประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยนะ
ครับผม นะฮะเขาก็มองว่าการส่งออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยน่าจะเติบโตแบบชะลอตัวนะครับอยู่ที่แค่สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เท่านั้นเองนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับมีปัจจัย
ครับ
จากทั้งภายในและภายนอกนะฮะ
ครับ
โดยปัจจัยความเสี่ยงต่างๆนะครับก็จะประกอบไปด้วยความต่อเนื่องของนโยบายทางรัฐบาลนี่แหละ
อืม
นะครับรออยู่ว่าใครจะมาใครมีนโยบายอย่างไรจะทำอะไรต่อไปนะครับสองต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับต่อเนื่องอาทิค่าแรงขั้นต่ำและเงื่อนไขด้านสวัสดิการแรงงานนะครับสามรายได้เงินบาทที่หายไปจากเงินบาทแข็งค่า
ครับ ครับ
นะฮะและทิศทางต้นทุนการผลิตพลังงานจากสถานการณ์ด้านการเมืองระหว่างประเทศนะครับแต่โซฟาพลังงานราคายังไม่พุ่งสูงขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทุกฝ่ายก็เป็นกังวล
อืม ครับ
นะฮะการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศนะครับไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อ supply chain และมูลค่าเพิ่มแก่เศรษฐกิจโดยรวมของไทย
ครับ
เอออันนี้มายังไงนะครับเพราะเราก็คาดหวังว่าเราอยากเห็น เอฟ ดี ไอ เข้ามาเยอะนะครับแต่เราก็ต้องการ
อา
เอฟ ดี ไอ ที่จะดึงให้ supply chain ของเราเนี่ยไปเกี่ยวกับ
ครับ
supply chain ของโลก
อา นี่กลายเป็นว่าพอการลงทุนโดยตรงมาจากต่างประเทศปุ๊บ
นะครับ
เอ๊ะ supply chain ของเราไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไร
ไม่เกิดไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่อันนี้ก็หมายถึงว่าการเข้ามาผลิตสินค้าเพื่อตอบโจทย์ตลาดภายใน
อืม
เป็นหลักนะครับเป็นสินค้าราคาถูกที่เราคุยคุยกันเนี่ยแหละ
ครับ
เจอทุ่มตลาดจากจีนซึ่งเขาไม่ได้แค่ส่งออกมาทุ่มอย่างเดียวบางทีเขาเข้ามาผลิตก็มีนะครับหรือว่าใช้เราเป็นประเทศที่สาม
อืม ครับ
นะครับเพื่อใช้ในการผลักดันสินค้าออกไป
ครับ
ต่อเนื่องหรือว่า transshipment ตรงนั้นก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับเรามองแค่ตัวเลขการส่งออกมองตัวเลขการลงทุนเพียงอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องเป็นตัวเลขการส่งออกที่มีคุณภาพด้วย
ครับ อืม อืม <chuckles> จริง ๆมุมมองบอกทั้ง
นะฮะ
สอง เรื่องเลย ก็คือไม่เกิดประโยชน์ต่อ supply chain ของเรา แล้วก็ไม่ ไม่มีมูลค่าเพิ่มกับเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศเราด้วย
ใช่ครับใช่ฮะนะครับอันนี้ก็ต้องมาช่วยกันแก้ไขนะครับและสุดท้ายนะฮะปัญหาความแออัดในท่าเรือแหลมฉบังและความหนาแน่นในพื้นที่คลังสินค้า
ครับ ครับ อืม
สุวรรณภูมิ
ครับ ก็ถ้าเผื่อถ้าแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้เนี่ย เรื่องของการส่งออกเนี่ยก็จะ โฟลว์ มากขึ้นนะครับ
ก็จะโฟลว์มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยนะครับที่อันนี้เป็นปัจจัยภายในนะครับที่ต้องการอยากที่จะให้มีการปรับตัวนะส่วนปัจจัยภายนอกนะครับที่โลก
ครับ ครับ
มีการแข่งขันกันสูงนะครับมีการแข่งขันกันรุนแรงและต้องจับตาก็มีอยู่สี่ปัจจัยด้วยกันคือหนึ่งความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังไม่คลี่คลายนะครับซ้ำเติมด้วยปัญหา
ครับ
geoeconomics ทำให้ความรุนแรงเพิ่มสูงขึ้นนะฮะสองนะครับ
ครับ
ยู เอส tariff นะฮะแล้วก็การเจรจาต่างๆที่ยังไม่ลงตัวนะครับและรวมไปถึงเงื่อนไขของ
อืม
transshipment ที่ยังไม่ชัดเจนนะครับ
ครับ
สามนะฮะสินค้าจากจีนมีโอกาสมีโอกาสทะลักเข้ามาไทยนะครับ China Influx ทั้งในรูปแบบของการเข้ามาลงทุนโดยตรงและการส่งออกมาขายหรือผ่านไปยังประเทศที่สามอย่างที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ
มาแล้วไม่ค่อยได้ประโยชน์
อืม
นะครับอันนี้ต้องระวังและสี่นะครับค่าเงินบาทยังคงแข็งค่าต่อเนื่อง นะฮะซึ่งจะกระทบผู้ส่งออกนะครับโดยเฉพาะกำไรที่ลดลงและการต่อรองราคาของผู้ซื้อที่
ครับ
เพิ่มสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งปัจจัยภายในและภายนอกซึ่งจะมีส่งผลกระทบต่อตัวเลขการส่งออกนะครับซึ่งอาจจะชะลอตัวลง
อืม ครับ อื
นะฮะ
อืมเป็นปัจจัยภายนอกก็จริงนะแต่อาจารย์แต่ว่าดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าเราจะควบคุมไม่ได้เสียทั้งหมด
ครับผม
เป็นสิ่งที่เราน่าจะพอบริหารจัดการได้นะ
ก็พอบริหารจัดการได้แต่ว่า
เอาเอาอย่างสินค้าจีนอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับผมบริหารจัดการได้
เรา ถ้าจะทะลักเราก็ปล่อยให้ทะลักก็ก็ไม่ใช่
นะฮะ
มันต้องทำอะไรบางอย่างได้
เราก็ต้องทำอะไรบางอย่างนะครับก็เริ่มแล้วมีการเก็บภาษีตั้งแต่บาทแรกนะครับเรื่องของ
อืม ฮะ
transshipment เราก็ดูเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่า จุดกำเนิดสินค้าต่างๆนะครับเริ่มที่จะบีบให้มีการเข้ามาผลิตสินค้าในบ้านเรามากยิ่งขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะก็เริ่มทำ
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่แน่นอนทั้งหมดต้องการรัฐบาลที่สามารถดำเนินนโยบายได้เนี่ยแหละมันอยู่ช่วงเกียร์ว่างมันก็สร้างความ
อืม
ไม่แน่นอนนะครับให้กับบรรดานักลงทุนบรรดาประชาชน นะครับต่างๆทั้งหลายเพราะไม่รู้ว่าจะรับมือนะครับกับสถานการณ์แบบนี้ได้อีกมากน้อยแค่ไหนในขณะที่รัฐบาลนั้นยังไม่มีอำนาจ
อืม ครับ อืม
ครับ
ส่วนเรื่องค่าเงินบาทก็จนใจนะจนใจผมคนเดียวนะรัฐบาลอย่าจนใจนะผู้ว่าแบงก์ชาติอย่าจนใจหาวิธีการแก้ไขปัญหาหรือว่าบรรเทาผลกระทบกันต่อไป
ครับผม ครับผม นะฮะ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับมีเรื่องทองแล้วล่ะนะครับที่เข้าไปจับเดี๋ยวต้องลองดูเรื่องอื่นๆด้วยนะครับว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยจะเข้าไปนะครับทำอย่างไรเพราะว่า
ครับ อืม อืม ครับ
เฟดก็คงดอกเบี้ยนะครับ
ครับ
แนวโน้มทิศทางของค่าเงินสหรัฐก็อ่อนค่าลงซึ่งตรงนี้ก็จะส่งผลให้ค่าเงินเป็นบวก
อืม
นะครับทองขึ้นเราก็เป็นบวก
ครับ
นะฮะมันก็จะยิ่งรุนแรงหนักกันขึ้นไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ อืมซึ่งก็ตามข้อมูลที่คาดการณ์กันเนี่ยปีหน้าทั้งปีเนี่ยเรื่องของค่าเงินบาทแข็งก็จะเป็นประเด็นทางเศรษฐกิจสำคัญที่พูดคุยกันได้ยาวๆจนถึงครึ่งปีหลังด้วย
ใช่ครับ นะฮะ
นะทีนี้ BOI ฮะอาจารย์เมื่อวานนี้เดี๋ยวทวนความจำนิดหนึ่งเอ่อเรามีการนำเสนอข้อมูลไปเรื่องของตัวเลขการขอรับการส่งเสริมการลงทุนข้อมูลเลยนะในปี หกแปด ปรากฏว่า สูงที่สุดทำสถิติเนี่ยเป็นประวัติการณ์เลยคือ หนึ่งจุดแปด ล้านล้าน
ครับผม
ตั้งแต่อย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นรายการเนี่ยตั้งแต่ก่อตั้ง
ใช่ครับ
BOI มาเลยไม่เคยสูงเท่านี้
ใช่ครับ ไม่เคยสูงเท่านี้มาก่อนนะครับก็มีอยู่หลากหลายมิตินะครับมีทั้งสิ้นนะฮะ
อืม ครับ
สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ โครงการนะครับเพิ่มขึ้น
ครับ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เงินลงทุน หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทนะครับเพิ่มเป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับเป็นยอดการลงทุนและจำนวนโครงการที่สูงที่สุดตั้งแต่ก่อตั้ง
ครับ
BOI อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับโดยกลุ่มเป้าหมายนะครับที่มีมูลค่าการลงทุนสูงที่สุดห้าอันดับแรกได้แก่อุตสาหกรรมดิจิทัลอย่างที่เราบอกไปอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้าอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนนะครับอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปอาหารและอุตสาหกรรมปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์นะครับประเทศที่ลงทุนมากที่สุดนะครับอันดับหนึ่งก็ตามมาด้วยสิงคโปร์
ครับ ครับ ครับ
นะครับตามมาด้วยฮ่องกงนะฮะจีนญี่ปุ่นสหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกานะครับลงทุนกระจุกตัวอยู่ในภาคตะวันออกถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ฮะ
น่าสนใจทีเดียวนะฮะทีนี้ภารกิจของ BOI ต้องทำอะไรต่อนะครับ
อ่า ครับ
ทาง BOI ก็บอกว่าจะผลักดันให้เกิดการลงทุนไปสู่การปรับโครงสร้างเศรษฐกิจและพัฒนาระบบนิเวศให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างยั่งยืนเน้นห้าภารกิจสำคัญนะครับหนึ่งคือดึงการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายเข้ามามากขึ้นสองอันนี้เราพูดกันมาตลอดนะครับก็คือการพัฒนาบุคลากรเพื่อให้รองรับการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายนะครับถ้ายังผลิตไม่ทันก็ต้องอนุญาตให้
ครับ
คนต่างชาตินะครับเข้ามา fill in ตรงนี้นะครับ
ฮะ
ดึงดูดกลุ่มบุคลากรทักษะสูงให้เข้ามาพัฒนาประเทศนะครับ เสริมสร้างความเข้มแข็งของ supply chain อำนวยความสะดวกในการลงทุนนะครับ ease of doing business นะฮะผ่านกลไก Thailand Fast Pass นะครับอย่างที่
อืม
คุณเอกนิตินะครับพยายามที่จะแก้ปัญหานี้โดยการบอกว่าใบอนุญาตที่เกี่ยวเนื่องนะครับสำหรับคนที่ได้ เขาเรียกว่าใบอนุญาตลงทุนจาก BOI แล้วเนี่ยควรจะขอใบอนุญาตอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องได้ให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวัน
ครับ อืม
นะครับอันนี้เราก็พยายามที่จะทำให้ทุกอย่างมันรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้มีการลงทุนอย่างแท้จริง
อ่านะครับภารกิจของ
นะฮะ
BOI นะที่พยายามจะผลักดันกันทีนี้ปีหกเก้าเนี่ยนะครับในเรื่องของการตั้งเป้าลงทุนจริงและในตัวเลขจริงๆแหละ
ครับผม
จะตั้งเป้ากันสักเท่าไหร่มีตัวเลขจากทางพาณิชย์นะ
นะฮะ มีจากกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยคุณสุปจีเปิดเผยเองนะครับสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะฮะบอกว่าก็มีความตั้งใจนะครับอยากที่จะให้เม็ดเงินอย่างที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับหนึ่งจุดแปด
ครับ
ล้านล้านเนี่ยเป็นเงินที่ลงทุนจริงประมาณ สี่จุดแปด แสนล้านเท่านั้นเองเหรอ นะคุณสุปจีเอาอีก
โอ้ ขอขออีกหน่อย <laughs> เพราะว่าที่
นะฮะแต่ว่าอันนี้คือภายในปีนี้
เออ ภายในปีนี้
ภายในปีหกเก้านะครับอย่างที่บอกว่าเวลาเขามายื่นคำขอเราไปดูพฤติกรรมระยะยาวของบริษัทเหล่านี้เนี่ยกว่าจะตัดสินใจลงทุนได้จริงเขาดูปัจจัยหลายอย่างและใช้เวลาประมาณสองปี
อืม อืม ครับ อืม ฮะ
นะคุณสุปจีต้องการที่จะให้อย่างน้อย สี่จุดสี่
อืม
จุดแปด แสนล้านเนี่ยลงทุนภายในปีนี้นะครับแล้วก็ต้องเป็นอุตสาหกรรมที่
ครับ อ่า
น่าลงทุนนะครับโดยเฉพาะ New S Curve นะฮะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Semiconductor Data Center Automation Green Energy เป็นต้น นะฮะอันนี้ก็คือเป้าหมายที่คุณสุปจีได้วางเอาไว้นะครับแล้วก็หวังว่าตัวเลขคำขอปีถัดๆไปนะครับในปีนี้
อืม ครับ
ในรวมไปถึงปีหกเก้าเนี่ยก็อยากให้สูงนะครับแล้วก็อยากให้มีการเข้ามาลงทุนกันจริงจังนะครับก็ขอให้เราได้รัฐบาลที่มีเสถียรภาพนะครับมีนโยบายเศรษฐกิจที่ตอบสนองต่อความต้องการของโลกนะครับตรงนี้เราก็จะสามารถปรับจูนความต้องการของเราให้เข้ากับความต้องการของโลกและสามารถที่จะขยายตัวทางเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ อืม ฮะ ครับ ครับก็จุดยืนที่สำคัญของประเทศไทยวันก่อนฟังท่านนายกอนุทินแถลงเนี่ยบอกว่า
ครับผม
เราเสนอตัวในฐานะของพันธมิตรที่ทุกฝ่ายวางใจได้
ครับผม
แล้วก็เน้นยุทธศาสตร์สำคัญก็บอกว่าเราเป็นศูนย์กลางของเอเชียอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์วิโรจน์นะฮะ
อ่า ครับผม
เพราะว่าสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยคือข้อมูลเห็นบอกว่าเก้าเดือนแรกของปีหกแปดถ้าดูเฉพาะตรงนั้นเนี่ยเก้าเดือนแรกก็ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านแล้วนะฮะ
ครับผม
คือจะเห็นตัวเลขอย่างชัดเจนส่วนปีหกเก้าก็อย่างที่ว่านะฮะคาดหวังเม็ดเงินลงทุนจริงเลย สี่จุดแปด แสนล้านในกลุ่มของ
ครับผม
New S Curve
ครับผม
นะครับอืม
นะฮะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราจะได้เม็ดเงินก้อนนี้เรามาโอ้โหนำไปสู่การจ้างงานมหาศาลเลยนะครับและมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ อืม ครับ ก็ขอให้ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่เป็นตัวเลขอย่างน้อยแล้วกัน
ครับผม
มากกว่านี้ได้ยิ่งมากยิ่งดีนะ
นะฮะ
ครับทีนี้อีกมุมมองหนึ่งนะเอาของคุณเกรียงไกรดีไหมอาจารย์
ครับผม
นะครับประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณเกรียงไกรเทียนนุกุลนะฮะ ที่บอกว่าปี หกเก้า เนี่ยพูดถึงแนวโน้มของอุตสาหกรรมในปี หกเก้า อ๋ออันนี้อันนี้ที่ว่าไปแล้วนะที่ว่า
ที่เราเอาว่าไปแล้ว
สิบห้ากลุ่มอุตสาหกรรมนะครับอืม
ใช่ฮะนะครับที่เพิ่มสูงตัวเอ่อที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ
เอออันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งความหวังเหมือนกันนะครับก็จะสอดคล้องกับตัวเลข
ครับผม
สี่จุดแปด แสนล้านด้วยเหมือนกันนี่นะ
แสนล้านบาทนะครับนะฮะ
อืม
นะแล้วก็แต่อย่างไรก็ดีนะครับ แม้ว่าอุตสาหกรรมเหล่านี้จะเติบโตเนี่ยนะฮะแต่ว่าในปีหกเก้าเนี่ยทางสภาอุตสาหกรรมก็อยากเห็นการฟื้นตัวของกำลังซื้อและภาคการท่องเที่ยว
ครับ ครับ
นะครับที่ควรจะขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับประกอบกับมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจที่คาดว่าจะทยอยออกมารวมถึงการเร่งเบิกจ่ายงบลงทุนภาครัฐนะครับที่เป็นไปตามเป้าหมายรวมถึงการลงทุนในการใช้พลังงานหมุนเวียนในโรงงานที่เพิ่มขึ้นจะช่วยลดต้นทุนด้านพลังงาน
ฮะ ครับ อ่าอันนี้ก็คือ
นะฮะแล้วก็ยังคงแนะนำให้ประเทศไทยเดินหน้านะครับทำ
ครับ
เอฟ ที เอ
ครับ
นะครับแล้วก็ยกระดับแบรนด์นะครับของสินค้าไทยให้เพิ่มโอกาสในการขยายตลาดนะครับไปสู่ระดับโลกมากยิ่งขึ้นนะฮะรวมถึงสนับสนุนการย้ายฐานการผลิตเข้ามาลงทุนในไทยนะครับโดยเน้นไปที่อุตสาหกรรมเป้าหมายก็คือ
ฮะ ครับ
New S Curve นะครับที่เราอยากจะได้นะฮะ
New S Curve ครับ
ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นโอกาสดี
ครับ
นะฮะที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยสามารถที่จะปรับตัวนะครับรองรับและทำให้การส่งออกการผลิตการส่งออกเนี่ยกลายเป็นเครื่องจักรสำคัญนะครับที่มีการขยายตัวเพราะเราในรอบหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้นี่หดตัว
ครับ ครับ
นะครับแล้วมันไปเติบโตที่ภาคบริการนะครับ
อืม
เราก็ต้องเอา ภาคอุตสาหกรรมให้กลับมาอีกนะครับเพราะรายได้ต่อหัวของประชากรที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยจะสูงกว่า sector อื่นๆอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ
ครับ
อ่ะทีนี้มาที่อีกหนึ่งเรื่องกลายเป็นประเด็นประจำวันไปแล้วนะฮะค่าเงินบาทแข็งอันนี้
โอ้มาแล้ว
ลงลึกกันนิดหนึ่งเพราะว่ามีข้อมูลจากศูนย์วิจัยของกสิกรไทยนะฮะ คือหลุดสามสิบเอ็ดบาทไปแล้ว
ไปแล้วนะครับหลุดแนวต้านที่สามสิบเอ็ดบาทมันอยู่ที่ระดับสามสิบบาทแปด
อืม
หก แปดสิบหกสตางค์นะครับผมแข็งค่าที่สุดนะครับในรอบสี่ปีสิบเดือน
ครับ ต่อดอลลาร์ครับ ครับ
โอ้โหนะฮะแล้วก็จะเคลื่อนไหวนะครับที่สามบาทเก้าสิบ สามสิบบาทเก้าสิบถึงสามสิบบาทเก้าสิบสองสตางค์
ครับ
นะฮะซึ่งตรงนี้เกิดมาจากแรงขายดอลลาร์นะครับและการพุ่งขึ้นของราคาทองนะฮะรวมไปถึงความผันผวนของค่าเงินเยนและค่าเงินหยวนด้วย
ครับ
นะฮะโอ้โหตรงนี้สร้างนิวไฮนะครับ ให้ค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าสุดๆนะฮะแข็งค่าแบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับ แข็งค่าแบบนี้มันส่งผลกระทบนะครับต่อการส่งออกส่งผลกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยวพอสมควรนะครับแต่ว่าเอาล่ะอานิสงส์สำหรับผู้ที่นำเข้าเนี่ยมีแน่ๆนะครับ
อืม ครับ อืม ฮะ ก็สำหรับสกุลเงินเอเชียเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแต่เราดังที่อาจารย์ว่าเรื่องของเงินเยนก็ก็ก็ไม่
ครับ ใช่ครับเงินเยนหยวนก็แข็งค่าขึ้นมา
หยวนด้วยนะ หยวนด้วยแข็งค่าด้วยเหมือนกัน
นะฮะหลังจากและที่สำคัญก็คือมีการอ่อนค่าลงของดอลลาร์ด้วย
นะ ครับ
นะครับก็จะยิ่งทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยมีแนวโน้มที่จะแข็งค่า มากขึ้นเรื่อยๆนะครับตลาดนะฮะกังวลต่ออะไรนะครับก็คือการดำเนินนโยบายทางการเงินของรัฐบาลสหรัฐภายใต้ประธานาธิบดีทรัมป์
ครับ
มีความไม่แน่นอนสูงนะครับการเลือกประธานเฟดคนใหม่นะครับแล้วก็ความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะการปิดรัฐบาล
อืม ครับ
หรือว่า government shutdown นะฮะที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สหรัฐเจออยู่เรื่อยๆแล้วนะฮะเรื่องของการชัตดาวน์เนี่ย
ครับ อืม
เมื่อก่อนหลายๆปีเกิดสักครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ยุคนี้เนี่ยเห็นเกิดขึ้นทุกปีนะครับไม่ค่อยดี
ครับ
นะฮะนอกจากนี้นะครับคุณภูลพานิชพิบูลนะครับจากกรุงไทย Global Markets นะฮะก็กล่าวว่าเงินบาทสามารถทะลุผ่านโซนแนวรับสามสิบเอ็ดบาทได้อีกครั้งนะครับและกำลังเคลื่อนไปในกรอบโอ้โหสามสิบบาทแปดสิบเก้านะครับอ่ะแต่ยังมีสิทธิ์ที่จะอ่อนค่าลงนะครับสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม
อืม
บาทต่อดอลลาร์
ครับ
แรงหนุนนะครับจากการอ่อนค่าของดอลลาร์ที่เกิดแรงเผชิญขายจากตลาดโดยเฉพาะหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์แสดงท่าทีไม่กังวลต่อการอ่อนค่าของดอลลาร์ในช่วงที่ผ่านมานะฮะทรัมป์คิดแบบผู้ประเทศผู้ส่งออกเลยให้ค่าเงินให้ดอลลาร์อ่อน
ครับ อืม อืม
นะครับจะได้ส่งออกได้มากนะครับจะได้แข่งขันกันได้มากขึ้น
อ่า ค่าเงิน ค่าเงินตัวเองอ่อนก็ส่งออกดีอ่ะเอาเลย
ส่งออกดีแต่คนอื่นจะเหนื่อยนะฮะ
<chuckles> อืม
นะสำหรับการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทสำหรับวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่นะฮะสามสิบบาทแปดสิบสตางค์ถึงสามสิบเอ็ดบาทห้าสตางค์นะครับผม
ครับ โอ้อ้าวงั้นถ้าถ้ามันมันอยู่ตัวเลขแบบนี้เนี่ย
อันนี้ก็เป็น
สิ่งที่เราต้องดูกันต่อไปเนี่ยมีมีเรื่องอะไรบ้างที่จะมีผลกับค่าเงินบาทเราอีก
ค่าเงินบาทก็ก็ต้องดูเรื่องเกี่ยวกับนี่แหละครับเรื่องเกี่ยวกับการส่งออกนะฮะว่าจะผลก็มีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับ ครับ
ดูเรื่องเกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งมีผลกระทบที่เกิดมาจากทองอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็ต้อง
อืม ครับ
เป็นสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะค่าเงินบาทแพงเนี่ยมาแน่ๆนะครับการส่งออกเรื่องของการท่องเที่ยวสองปัจจัยนี้ได้รับผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ
อืม ครับ อืมสัญญาณที่อาจจะต้องจับตามองอะอย่างเช่นท่าทีของทางเฟดจะว่ายังไงใช่ไหมฮะ
นะ อ่าฮะอันนี้ก็ส่วนอีกอีกตั้งอีกสักพักหนึ่งนะครับ
อ่ะด้วยครับ
ถ้าที่เฟดก็คือเฟดคงดอกเบี้ยละ
อืม
ออกมาละนะครับเพราะฉะนั้นก็คลายความกังวลตรงนี้ไปได้
ครับ ไปเรื่องหนึ่งแล้ว
ไปเรื่องหนึ่งแล้วนะฮะ
เอ่อการเคลื่อนไหวของเงินเยนราคาทองคำตลาดโลก
นะฮะทองคำตลาดโลกก็พุ่งขึ้นแน่นอนคือคือถ้า ยู เอส อ่อนนะครับทองก็พุ่งสูงขึ้นในลักษณะแบบนี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อค่าเงินบาทแน่ๆ
ครับ อืม อืมอืมฟันโฟของนักลงทุนต่างชาติด้วย
นะครับผม นะฮะก็ด้วยนะครับก็ถ้าสหรัฐอ่อนก็กำลังเทขายเยอะแล้วครับ
ครับ ครับ
ก็คงจะวิ่งเข้าสู่บ้านเราเยอะพอสมควรนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ค่าเงินบาทแข็งด้วยก็คือฟันฟลอจากต่างประเทศที่เข้ามา
อืม ครับ
ครับ
อืมอ่ะก็ก็มีผลกระทบจริงๆ ส่วนบ้านเราเนี่ยก็เราเป็นประเทศเล็กๆนะเป็นประเทศไม่ใหญ่ไม่โตในภูมิภาคนี้
ครับผม ครับ
เอ่อแล้วก็แน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ได้รับผลกระทบจากจากเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ด้วย
ครับ
พอค่าเงินบาทเราแข็งปุ๊บก็อย่างที่อาจารย์ว่าการส่งออกก็ซบเซาเงียบเหงา
ครับผม ซบเซาเงียบเหงาทันทีเลยนะครับอันนี้ยังไม่นับปัจจัยอื่นๆนะไอ้พวก
ชัดเจนเลย อืม
tariff ต่างๆที่เขาเพิ่มขึ้นมามา
อ่า
ตรงนี้ก็ส่งผลกระทบเยอะอยู่แล้วนะครับค่าเงินบาทก็ยิ่งซ้ำเติมยิ่งถ้าในรอบปีที่ผ่านมาค่าเงินบาทแข็งขึ้น
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าต้นทุนหายไปนะฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ กำไรเนี่ยหายไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์
กำไร
นะครับ
ครับ อื
นะ
เพราะฉะนั้นตัวเลขที่จะเกิดขึ้นกับภาคอุตสาหกรรมหลังจากนี้เนี่ยก็คาดหวังว่าจะเพิ่มสูงขึ้นเพราะหลายๆเรื่องอย่างการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยคือมันก็มีหลายมุมมองบางคนก็มองว่าเอออาจจะพอได้นะบางคนก็มองว่าโอ้โหชะลอตัวอย่าไปหวังพึ่งเยอะเลย
เออก็ผมคิดว่าต้องหวังหมดแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ทำอะไรได้ก็ต้อง
อะไรก็ได้ที่เป็นเงินนะ
อะไรที่ได้ที่เป็นเงินก็ต้องหวังหมดนะครับแต่ก็ต้องดูเรื่องค่าเงินบาทด้วยเพราะว่านี้ส่งผลกระทบจริงๆนะอย่างผมเริ่มดูเพื่อนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย
เป็นรายได้ครับ ครับ
เอาเที่ยวไหนไหมเมืองไทยไปเที่ยวไหนไหมอาส่วนหนึ่งก็จะบอกว่า
ครับ
ไปเที่ยวเมืองจีนดีกว่าเมืองจีนนี่เที่ยวถูก
ครับ ครับ
มากอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับค่าโรงแรมไม่แพงค่าอาหารไม่แพงนะครับบางคนก็ไปเวียดนามไปประเทศเพื่อนบ้านกันเยอะ
อืม อืม ครับ ฮะ
นะครับมันก็ชี้ให้เห็นว่า ค่าเงินบาทและรวมไปถึงราคานะครับของ
อืม
ห้องพักราคาของอาหารเนี่ยมันก็ถีบตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับนอกเหนือจากเสียนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วเราอาจจะเสียนักท่องเที่ยวไทยด้วย
ครับ อ่า อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องรีบเร่ง กลับนะครับดึงกลับมานะฮะโดยให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยรู้สึกว่าคุ้มค่านะครับที่จะเที่ยวในประเทศไทยอันนี้ต้องหันมาคิดถึงนักท่องเที่ยวไทยด้วยนะครับที่เที่ยวไทยและรู้สึกว่าคุ้มค่าและราคาไม่แพงนะฮะให้ตัดสินใจเที่ยวในไทยดีกว่าไปเที่ยวต่างประเทศ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
นะครับ
เพราะอย่างตัวเลขของปีที่แล้วเนี่ยสองร้อยล้านคนครั้งสำหรับคนไทยที่เที่ยวเมืองไทยเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเลขที่สูงอยู่แต่ก็อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะ
ครับผม ครับผม
ในปีนี้ถ้าเผื่อว่าลดลงเนี่ยทำยังไง รวมถึงเรื่องของการเข้าไปใช้จ่ายด้วยการไปเที่ยวแล้วจะใช้จ่ายแล้วเผื่อว่าไปเที่ยวเท่าเดิมก็ได้
ครับผม อ่าใช้จ่ายน้อยลงอย่างเงี้ย
จำนวนสมมติสมมติสองร้อยล้านคนครั้งเท่าเดิมก็ได้แต่เกิดว่ารายได้ลดลงล่ะ
นะฮะใช้จ่ายน้อยลงอย่างเงี้ยนะครับส่งผลกระทบแน่นอนนะฮะ
ใช่ไหมฮะ อืม ครับเพราะนั้นก็เป็นอีกอีกหนึ่งประเด็นนะครับเรื่องการท่องเที่ยวด้วยอย่างที่อาจารย์บอกคาดหวังทั้งนั้นนะ
ครับผมคาดหวังหมดนะครับ
เที่ยวกันได้เที่ยวเลย
คาดหวังหมดฮะอะไรที่ช่วยเศรษฐกิจไทยได้เราก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับ
ฮะ ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณด้วยครับอาจารย์ครับขอบคุณครับและลาไปเลยครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับผม